ผู้ที่ ใจบุญแล้วก็ทำบุญสุนทรรักษาศีลธรรมภาวนา หน้าตาก็ผ่องใส หน้าใสของเราชีได้บอก ဒါနကုသိုလ်သီလကုသိုလ်ဘာဝနာကုသိုလ်ပွားများအားထုတ်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာ မျက်နှာအဆင်းကြည်လင်ပြီးတော့နေတာတွေ့နိုင်ပါတယ်။ในพระธรรมคัมภีร์แสดงไว้ว่า ผู้ที่มีจิตใจดีแจ่มใส ย่อมทำให้อินทรีย์หกประการ ใสสะอาด เบิกบานขึ้นมา เราจะเห็นได้ผู้ทำบุญดูหน้าตาก็รู้แล้ว ผู้มีผู้สร้างบุญผู้ทำบุญดูหน้าตาก็รู้ว่า มีหน้าตาที่แจ่มใส ทำไมหน้าตาแจ่มใสรู้หรือเปล่า ผู้มีจิตใจที่สงบจิตใจที่แจ่มใส ถ้าไปประสาทตาประสาทหูประสาทจมูกประสาทลิ้นประสาทกาย มโนธาตุ ทั้งหกประการนี่แหละแจ่มใส ขึ้นมา ကုသိုလ်တရားပွားများအားထုတ်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာ မျက်စိအကြည့်နားအကြည့်နှာခေါင်းအကြည့်လျှာအကြည့်ကိုယ်အကြည့်မနောအကြည့်အကြည့်ခြောက်ပါးကြည်လင်ပြီးတော့ ပါတယ် ทำไมต้องมี อินทรีย์หกประการแจ่มใสเริ่มมาจาก จิตใจของคนเรา ผู้ที่เกิดความโลภขึ้นมา โลหิตอยู่ในหัวใจของเรามันก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดงไป စိတ်ဆိုတာအင်မတန်အရေးကြီးပါတယ်။လောဘစိတ်ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာတဲ့နှလုံးမှာရှိတဲ့သွေးနှလုံးသွေးကအရောင်ပြောင်းပြီးတော့လာပါတယ်။လောဘစိတ်ဖြစ်တယ်ဆိုရင်နှလုံးသွေးကနီးရဲပြီးတော့လာတယ်။สังเกตได้ไหมผู้ที่เกิดความโลภดูหน้าตาออกสีแดงนะสีแดงอยากจะได้เลยคืออยากจะได้อยากจะได้ดูหน้าตาเลยมันจะปรากฏที่ตาหน้าตาไปหน้าไปตาจะแสดงออกเพราะอะไรโลหิตในหัวใจมันเป็นสีแดงสีแดงก็ผลิตออกมาส่งไปทั่วร่างกายจะปรากฏที่หน้าของเราจะเห็นว่าเปิดหน้าไปตาออกสีแดงนี่หน่อยလောဘစိတ်ဖြစ်တဲ့အခါမှာနှလုံးသွေးကနီးရဲပြီးတော့လာတယ်အချိန်မှာနှလုံးသွေးနီးရဲလာတဲ့အခါကျတော့နှလုံးကနေပြီးတော့ဟိုလွတ်လိုက်တဲ့သွေးကတကိုယ်လုံးပြန်နှံ့ပြီးတော့နေတဲ့အခါကျတော့အထူးဖြင့်မျက်နှာမှာသွားပြီးတော့ထင်တယ်ပေါ့မျက်နှာရဲလာပြီးတော့လာတယ်လောဘရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များရာဂရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာမျက်နှာကနီးရဲတာကိုတွေ့နိုင်ပါတယ်။နီရောင်သန်းနေတာပေါ့နော်မျက်နှာနီရောင်သန်းနေပါတယ်။บางครั้งเกิดความโกรธขึ้นมาเมื่อเกิดความโกรธขึ้นมาโลหิตในหัวใจเปลี่ยนสีไปสีอะไรรู้ไหมสีดำเกิดสีดำนะเมื่อเกิดสีดำขึ้นมาก็โลหิตอยู่ในหัวใจของเรามันก็ผลิตออกมาส่งไปทั่วร่างกายบางครั้งก็ได้หน้ามืดแล้วนะเราก็โบใช่ไหมหน้ามืดแล้วมองอะไรไม่เห็นหน้ามืดก็คือโลหิตอยู่ในหัวใจมันมันส่งทั่วร่างกายไปปรากฏใบหน้าก็หน้าดำหน้ามืดก็มองไม่เห็นอะไรแล้วนี่แหละเวลาความโกรธขึ้นมาโลหิตหัวใจเปลี่ยนเป็นสีดำ ဒေါသစိတ်ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့တဲ့နှလုံးသွေးမှာနှလုံးသွေးကအရောင်ပြောင်းပြီးတော့အဲရောင်ပြောင်းလာတာပေါ့။အမဲရောင်ပြောင်းလာတဲ့အခါကျတော့နှလုံးကနေပြီးတော့ပို့လွှတ်လိုက်တဲ့သွေးကတကိုယ်လုံးပြန်နာပြီးတော့မျက်နှာမတော့ပေါ်တဲ့အခါကျတော့ဘာပြောကြတော့ဒေါသထွက်တာငါမျက်စိပြနေပြီ။မျက်စိပြတယ်ဆိုတာကနာသွေးကအရောင်မဲတဲ့အခါကျတော့တကိုယ်လုံးမျက်နှာလည်းခါလိုက်တော့မတူတော့အဲ့တော့ဘာမှမမြင်တော့အဲ့ဒါစိတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့လောက်ကိုကြောက်ဖို့ကောင်းပါတယ်။အော်စိတ်ကနှလုံးကမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်บางครั้งจิตใจของเราเกิดความหลงเกิดมาจิตใจฟุ้งซ่านตัดสินใจอะไรไม่ได้สับสนฟุ้งซ่านตอนเอาไปหน้าไปตาเป็นไงบ้างก็เนื่องมาจากโลหิตในหัวใจของเรามันเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีอะไรรู้ไหมเปลี่ยนสีเหมือนกับเราซื้อเนื้อมาเราก็ล้างเนื้อไปก็ล้างเนื้อไปน้ำที่ล้างเนื้อเป็นไงบ้างนั่นแหละเหมือนสีนั่นแหละผู้มีความหลงจิตใจฟุ้งซ่านโลหิตอยู่ในหัวใจของเราเป็นเหมือนสีล้างเนื้อนะดำก็ไม่ใช่แดงก็ไม่ใช่นั่นมันก็เศร้าหมองนะเมื่อเศร้าหมองดูใบหน้าใบตาผู้ที่เกิดความฟุ้งซ่านจิตใจลอยตัดสินใจอะไรไม่ได้สับสนมองหน้าไปใบหน้าใบตาเขาก็พอจะรู้ได้ถ้านั่งสมาธิผู้ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิจะไปดูใบหน้าใบตาก็จะรู้ได้ว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ความโลภหรือความโกรธหรือความหลงพอมันปรากฏที่ใบหน้าใบตาไปถ้าที่จะเราโมหะစိတ်ဖြစ်တာမောဟစိတ်စိတ်ကတော့ရောက်မြောက်ရောက်คือနေတာပေါ့ဘာမှဆုံးဖြတ်ချက်တော့ချလို့မရစိတ်ကဇဝေဇဝါဖြစ်နေတောင်ရောက်မြောက်ရောက်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်ကာလမှာနှလုံးသွေးကလည်းပြောင်းပါတယ်ဘယ်လိုပြောင်းလဲဆိုတော့မောဟစိတ်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာအာစီရင်နဲ့တူပါတယ်ဟဝက်သားတို့ဟိုအမဲသားအစာတွေဖြစ်မှာဆေးတဲ့အခါမှာအသားကိုဆေးတဲ့အခါမှာအရောင်ပဲနေအဲ့ဒီအရောင်တိုင်းပါပဲမဲတယ်လည်းမဟုတ်နီတယ်လည်းမဟုတ်အဲ့တော့ အယောင်အဲ့အယောင်တာစီတဲ့တာစီတဲ့သွားတူပါတယ်တဲ့။အရာကမောင်မောင်ကမိုင်မိုင်ပေါ့အဲ့တော့ရောင်ဖြစ်တတ်ပါတယ်။ကဘန်ခရောဘန်ခရောจิตของคนเรานี่คิดมากคิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆผู้ที่มีความคิดมากโลหิตในหัวใจก็เปลี่ยนสีไปเป็นสีอะไรรู้ไหมเหมือนกับเราล้างถั่วเอาถั่วมาแล้วก็ไปล้างล้างถั่วล้างน้ำที่ล้างถั่วเป็นไงบ้างเหลืองๆก็ไม่ใช่ขาวๆก็ไม่ใช่เราสีเหมือนกับน้ำที่ล้างถั่วนะผู้ที่มีจิตใจคิดมากและโลหิตของเราก็เป็นสีไป သိပြီးတော့စိတ်ကူအရာများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အသွေးအရာများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့သူနှလုံးသွေးအဘာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အယောင်လေးပြောင်းပြီးတော့ပဲစီရင်နဲ့သွားတူတယ်ပဲဒီစေးတဲ့အခါမှာလေပဲစီရပါနဲ့တူတဲ့ဝါတယ်လည်းမဟုတ်ဖြူတာလည်းမဟုတ်အဲ့အယောင်ပဲစီရင်နဲ့သွားတူတယ်အဲ့တော့အသွေးများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်စိတ်ကူများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကบางครั้งบางคราวเราเกิดเป็นใจผลใจกุศลเกิดศรัทธาเกิดมาเมื่อเกิดศรัทธาก็อยากจะทำบุญทำทานอยากจะรักษาศีลธรรมอยากจะเจริญภาวนาอยากช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นก็ชักชวนผู้อื่นให้ทำบุญปฏิบัติธรรมอย่างนี้เป็นต้นเกิดศรัทธาเกิดมาตอนได้เกิดศรัทธาขึ้นมาโลหิตอยู่หัวใจของเรามันก็เปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีไปเป็นสีเหลืองสีเหลืองนะก็ดูใบหน้าใบตาก็พอจะรู้ได้ถ้าเกิดศรัทธาก็หน้าตาใสก็ก็เป็นสีสีเหลืองขึ้นมาก็ดูหน้าใบหน้าใบตาก็ดูว่าเออผู้ใจบุญผู้เกิดศรัทธานะผู้ที่ทำบุญทำทานนั่นนะรักษาเจริญภาวนาไปหน้าไปตาก็มีราศีขึ้นมานะมีราศีขึ้นมา ဒါလေးကြတော့ယုံကြည်မှုတရားတရားဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါကျတော့နှလုံးသွေးကအရောင်ဘယ်လိုပြောင်းသွားသလဲဆိုတော့အဝါရောင်ပြောင်းလာတာပေါ့။အဝါရောင်ပြောင်းလာတဲ့အခါကျတော့တကိုယ်လုံးကိုပို့လွှတ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့မျက်နှာမတော်ပေါ်တယ်။တရားတရားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒါနပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သီလစောင့်တည်ဘာဝနာတရားပွားများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မျက်နှာအရေးစင်ကကြည်လင်တောက်ပါပြီးတော့ဝါထိန်ပြီးတော့နေတဲ့သဘောရှိပါတယ်။ဒါမျက်နှာကြည့်ရတဲ့ပဲအာကြည်လင်တောက်ပါတယ်။ဒီမျက်နှာအရေးစင်ကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်။အဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့နှလုံးသွေးကအဝါရောင်ပြောင်းပြီးတော့တကိုယ်လုံးပို့လွှတ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့မျက်နှာမှာသွားပြီးတော့ပေါ်တာပေါ့။ဒါကြောင့်မို့ဒါနရှင်သီလရှင်ဘာဝနာတရားပွားများအားထုတ်ပုဂ္ဂိုလ်မျက်နှာဟာအရေးစင်ကြည်လင်ပြီးတော့တောက်ပါပြီးတော့နေပါတယ်။တော့บางครั้งบางคราวเราก็เกิดปัญญาเกิดปัญญาเราศึกษาเราเรียนรู้เราก็เข้าใจถามปัญหาธรรมะเราก็ตอบได้เป็นไงบ้างเราเกิดปัญญาก็โลหิตในหัวใจของเราก็เปลี่ยนสีไปก็เราบัพสอนอรัศมีประกายออกมาเห็นไหมดูหน้าตาเช่นว่าครูบาอาจารย์ถามปัญหาธรรมะตอบได้ดูหน้าตาผู้ที่ตอบได้เป็นยังไงบ้างนั่นแหละมีรัศมีแล้วไบรท์นั่นแหละหน้าตาก็เวลานั่งสมาธิก็เช่นเดียวกันนั่นแหละเมื่อเกิดปัญญาขึ้นมาหน้าตานี้มันจะไม่เจ็บไม่รู้มันจะอันนี้เกิดความโลภความโกรธความหลงหน้าไปหน้าไปตาจะมีราศีมีราศีที่เกิดขึ้นรู้ว่าเออเกิดปัญญาเห็นไหมเนี่ยเรื่องด้านจิตใจนะเป็นโลหิตในหัวใจของเรามันก็เปลี่ยนได้ခါလေးကြတော့ဉာဏ်ပညာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါကျတော့မျက်နှာရေးစင်ဆိုတာတစ်မျိုးပြောင်းလဲပြီးတော့လာပါတယ်။အဲသွေးမှာရှိတဲ့သွေးကဒီပြိုးပြိုးပြက်တဲ့အရောင်ထွက်လာတာပေါ့။အဲပြိုးပြိုးပြက်တဲ့အရောင်ထွက်လာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဆိုကြပါစို့။
ဆရာသမားဖြစ်သူတပါးသောပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်ပြဿနာတစ်ခုကိုမေးလာတဲ့အခါမှာကိုဖြေနိုင်တယ်ဆိုရင်မျက်နှာအရေးစင်ဘယ်နဲ့နေလဲ။အဲ့ဒါပြုံးရွှင်တဲ့မျက်နှာရှိတယ်ကြည်လင်တဲ့မျက်နှာရှိတယ်တောက်ပတဲ့မျက်နှာရှိတယ်။အဲ့တော့နှလုံးသွေးကဒါပြုံးပြုံးပြအယောင်ပြောင်းလာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မျက်နှာမှာတော့ပေါ်ပါတယ်။အဲ့တော့နှလုံးသွေးမှာအယောင်ခြောက်မျိုးပြောင်းနိုင်တယ်။နော်လောဘဖြစ်လို့ရှိရင်အနီရောင်ဒေါသဖြစ်အမဲရောင်မောဟဖြစ်တာစေတာငါကိုစေတဲ့အယောင်နော်စိတ်ကူးများတဲ့အချိန်ကျတော့ပဲစေတဲ့အရေးတို့အယောင်ပြောင်းတယ်။သဒ္ဓါတရားဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာဝါထိန်တဲ့အယောင်ပြောင်းတယ်။ပညာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာပြိုပြိုပြက်တဲ့အယောင်တွေထွက်တယ်။ဒါကြောင့်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ဘာဟောတာလဲဆိုတော့စိတ်ကြည်လင်လို့ရှိရင်ဣတရေခြောက်ပါးမျက်စိကြည့်နားကြည့်လျှာကြည့်ကိုယ်ကြည့်မနောကြည့်တွေကကြည်လင်ပြီးတော့တောက်ပပြီးတော့နေပါတယ်။တော့เรื่องด้านจิตใจของเราถ้าเกิดความโลภโลหิตในหัวใจของเราก็เป็นสีแดงถ้าเกิดความโกรธสีดำถ้าเกิดความหลงก็สีที่หลังเนินนั่นแหละถ้าจิตใจคิดมากใจเหมือนกับน้ำที่ล้างถั่วถ้าเกิดศรัทธาก็สีสีเหลืองถ้าเกิดปัญญาก็มีรัศมีประกายประภัสสรขึ้นมานี่เริ่มมาจากจิตใจเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็แสดงไว้ว่าผู้ที่มีจิตใจที่แจ่มใสก็ย่อมทำให้ประสาทตาหูจมูกลิ้นกายมันจิตใจให้ผ่องใสไปด้วยโดยเฉพาะเวลาเราปฏิบัติธรรมเรารู้รูปรู้นามรู้เหตุรู้ผลรู้ไตรลักษณ์รู้ความเกิดขึ้นดับไปถ้าถึงระดับปัญญารู้ความเกิดขึ้นดับไปตอนนั้นจะมีปีติปัสสัทธิเกิดขึ้นจิตใจของเราก็เบิกบานมีความอิ่มใจขึ้นมากายก็เบาใจก็เบาใจก็สงบกายก็สงบตอนนั้นแม้แต่ผู้ที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็สามารถหายไปได้เพราะอะไรเพราะโลหิตในหัวใจของเรามันเปลี่ยนสีขึ้นมาทั้งศรัทธาทั้งปัญญาเกิดขึ้นก็ต่อต้านที่ ที่เป็นพิษเป็นภัย chemical ที่ไม่ดีในร่างกายของเรานี่ออกไปได้เพราะฉะนั้นบางท่านก็ไปปฏิบัติธรรม ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายไปได้เพราะอะไรเพราะ จิตใจที่สงบเนื่องมาจิตใจสงบโลหิตในจิตใจของเราก็เปลี่ยนสีไปก็ต่อต้าน chemical ที่ไม่ดีในร่างกายของเรา ก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายได้ ก็แสดงว่าการปฏิบัติธรรมนี้ดีสำหรับทางโลกและทางธรรม ดีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ มาทุนเมตตาภาวนาပွားများအားထုတ်တဲ့အခါမှာ ရုပ်နာမ်ကိုလည်းခွဲခြားသိနိုင်တယ်အကြောင်းအကျိုးကိုလည်းသိနိုင်တယ်လက္ခဏာသုံးပါးကိုသိနိုင်တယ်ဖြစ်ပျက်ကိုမြင်တယ် အဲဒီဉာဏ်အစဉ်ရောက်သွားတဲ့အခါကျတော့ အယောင်လေးနေပီတိပတ္တိအစရှိသည်ဖြင့်ပေါ့စိတ်ရဲ့ချမ်းသာမှုစိတ်ကိုယ်ချမ်းသာမှု စိတ်ရဲ့ပေါ့ပါမှုကိုယ်ရဲ့ပေါ့ပါမှုအစရှိသည်ဖြင့်ပီတိတရားတွေ ဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့ နှလုံးသွေးကလည်းအပြောင်းနေပြောင်းပြီးတော့ ဒါမကောင်းတဲ့ ဒါခန္ဓာကိုယ်မှာရှိတဲ့ chemical တွေကိုတိုက်ထုတ်ပြီးတော့ချွေးအဖြစ်အငွေ့အဖြစ်နဲ့ ကျင်ငယ်အဖြစ်ကျင်ကြီးအဖြစ်နဲ့ ဒါ တိုက်ထုတ်ပြီးတော့ ကိုယ် ချမ်းသာခြင်း စိတ်ချမ်းသာဆိုရရှိလာပါတယ်။တချို့များတရားဘာဝနာပွားများအားထုတ်တဲ့အခါမှာ အဲလိုဉာဏ်အစဉ်တန်ရောက်သွားတဲ့အခါကျတော့ အယောင်လေးပီတိပတ္တိတွေဖြစ်လာတဲ့အခါမှာ ရှိနေတဲ့ရောဂါတော့မှပျောက်ကင်းနိုင်ပါတယ်။နော်တရားအားထုတ်ရောဂါပျောက်တယ်ဆိုတာ အဲဒီဉာဏ်အစဉ်ရောက်လို့ အဲလို ပီတိပတ္တိတွေဖြစ်လာတဲ့အချိန်ကာလမှာ ဒါ ရောဂါဝေဒနာပျောက်ကင်းနိုင်ပါတယ်လို့သိရမယ်။တရားတရားဘာဝနာပွားများအားထုတ်တယ်ဆိုတာ ကိုယ့်ရဲ့ရောဂါလည်းပျောက်ကင်းနိုင်တယ်လို့ စိတ်ရောဂါလည်းပျောက်ကင်းနိုင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့ တရားဘာဝနာအားထုတ်တဲ့အခါမှာ လောကီကိုလောကုတ္တရာကိုလောကကြီးကိုနဓမ္မကြီးကို အကျိုးနှစ်ဖြာရရှိစေနိုင်ပါတယ်။ဘုရားဒီလက်ဖော်တော်ทั้งหลาย เราก็ต้อง พยายาม อย่าให้เกิดความโลภความโกรธความหลง ปฏิบัติตามทำให้จิตใจของเราสงบ เมื่อมีจิตใจที่ผ่องใส ก็ทำให้ มีสุขภาพกายก็ดีสุขภาพใจก็ดี ไม่ใช่ดีเฉพาะ ทางโลกอย่างเดียวทางธรรมก็ มีประโยชน์มากมายมหาศาล ถ้าปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆก็เราจะได้ เกิดสติปัญญา เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ก็สุดท้ายก็เราสามารถ เหตุที่ดับทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานได้ภายในท่านทั้งหลายพยายามทำให้จิตใจของเรา สงบ แจ่มใส ผ่องใสปราศจากความโลภความโกรธความหลง ทำให้โลหิตอยู่ในหัวใจของเรานี่ เป็นสีเหลืองและสีที่ปรับสอนขึ้นมา ทำให้มีสุขภาพกายดีขึ้น ก็โดยเฉพาะก็ เมื่อมีสติปัญญา ก็ท่านทั้งหลาย รู้ถึงสัจธรรมมีดวงตาเห็นธรรมกันทุกๆท่านเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ข้าแต่เจ้าโมมีเมียผัวมา คุยจำไอ้สีจำฉันอาจินและปีโสยาเลียวบ่ พยาภาวนาสมาธิมันจุลอาเดบิรปอมยาเปียเม เอดรูพยาภาวนาปอมยาทุเดขมา စိတ်ရဲ့ကြည်လင်မှုဆိုတာရရှိပါလိမ့်မယ်။စိတ်ကြည်လင်မှုရတယ်ဆိုတာကလောဘဒေါသမောဟဆိုတဲ့ ဒီ အမှန်တည်း ငြိမ်သက်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဒါစိတ်ရဲ့ကြည်လင်မှုဆိုရရှိလာပါတယ်။စိတ်ကြည်လင်မှုရလာတဲ့အခါကျတော့ နှလုံးသွေးက သွေးအရောင်လေးပြောင်းပြီးတော့ ဒါမကောင်းတဲ့ အရာတွေခန္ဓာကိုယ်မှာရှိတဲ့မကောင်းတဲ့အရာတွေကိုပပျောက်လှုပ်ဆောင်နိုင်ပြီးတော့ ကိုယ်ကျန်းမာခြင်းဆိုတာလည်းရရှိမှာပဲ။အထူးသဖြင့် လောဘဒေါသမောဟတရားတွေကင်းပြီးတော့စိတ်ရဲ့ငြိမ်သက်မှု ကြည်လင်မှုရရှိလာတဲ့အခါမှာ သမာဓိအားလည်းကောင်းလာပညာအားဆိုတော့လည်းကောင်းလာမှာပဲ။အဲ့တော့တတိသမာဓိပညာအားတွေ ရရှိသလိုပေါ့ခန္ဓာကိုယ်မှာ ယုံနာမှာပြလာတဲ့ သဘောသဘာဝအမှန်မမြဲဆင်းရဲအစိုးမရတဲ့သဘောကို အကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျ ဒါတွေ့နိုင်မြင်နိုင်ပြီးတော့ ဆက်လက်ပြီးတော့ပွားများအားထုတ်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဒီ ဒုက္ခရဲ့အဆုံးနိဗ္ဗာန်ကိုလည်းမျက်မှောက်ပြုနိုင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ မိမိရဲ့စိတ်ကြည်လင်မှုရှိအောင် ငြိမ်သက်မှုရှိအောင် လောဘဒေါသမောဟမဖြစ်ရလေအောင် အထူးအားဖြင့်ဝိပဿနာတရားကိုပွားများအားထုတ်နိုင်ပြီးတော့က လောဘဒေါသမောဟတွေလျော့နည်းကျဆင်းအောင်လုပ်နိုင်သလိုပေါ့။သတိသမာဓိဉာဏ်နဲ့စတဲ့တဘောတိုးပြီးတော့ကသစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကိုကိုယ်တွေ့ဉာဏ်မြင်သိမြင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။
สาธุ สาธุ
ต่อไปวันนี้คุณโยม สมคิดก็ได้ถวายโซลาร์แผงแผ่นหนึ่งอนุโมทนาสาธุด้วยนะ
สาธุ สาธุ วันเกิด
ก็ตอนนี้ก็เลยอะไรนะ
วันเกิด วันเกิด
วันเกิดอะไร วันนี้วันเกิดเหรอ
เมื่อวาน
โอเค สุขสันต์วันเกิดย้อนหลัง
สาธุขอบคุณค่ะ
ยันก็มันนี่ก็ได้ตมีมุยนี่ นะตัวเนี่ยตัวลูกไป มุยนี่เจียนตัวแล้วพอ อืม
เมื่อวานนี้
ก็ตอนนี้ก็แผ่นโซลาร์ของเราก็เหลือสิบแผ่นนะ เกือบทั้งหมดนะเหลือสิบแผ่น อนุโมทนาสาธุสาธุวันนี้ก็มี โยมลังกา ชื่อพ่อนะก็ชื่ออะไรรู้ไหม สุศีละ สุหมายความว่าดีศีละหมายความว่า ศีลผู้มีศีลธรรมดีสุศีละ อีกสามีชื่ออะไรรู้ไหม ธรรมทาสะ ก็เป็นทาสของพระธรรม เขาผู้ปฏิบัติธรรมนั่นแหละเขาก็ถวาย ต้นกฐินพิเศษห้าร้อยเหรียญอนุโมทนาโดยนะ ต้นกฐินพิเศษก็ได้ถึงตอนนี้ก็แปดสิบสามกองแล้ว จะทำให้ได้ ร้อยแปด ร้อยแปด ปีที่แล้วได้ร้อยสิบปีที่แล้วร้อยสิบ ร้อยสิบร้อยสิบปีที่แล้ว
ร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบปีที่แล้วร้อยสิบเอ็ด ปีนี้ตั้งเป้าไว้ร้อยแปด ไม่ใช่เป็น organizer นั่นแหละ อาตมาก็ถวายสองกองเหมือนกันนะพันหนึ่ง ก็ต่อไปจะได้กดนำรับผลกันนะ นี่แหละบุญของเราบุญของเรา